Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับลุงอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sairung Family Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะสายรุ้งจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ไป unbox แกะกล่องสินค้า shopping online กันค่ะ พอดีลุงสั่งเอ่อ Inspiring Beauty Makeup Gift Set นะคะ ทุกคนมากล่องนึงค่ะ ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆไปแกะกล่องพร้อมๆกันกับสายรุ้งค่ะ ว่าจะมีของสวยๆงามๆอะไรบ้างมาฝากเพื่อนๆ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน สายรุ้งสั่งช็อป online มานะคะ จากเพจเพจหนึ่งค่ะ เป็น gift set นะคะ เครื่องสำอางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ว่าเขาได้ แพ็คกล่องมาเรียบร้อยหรือเปล่า โอ้ก็จะใส่ กล่อง set box มาแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีแผ่นรองกันกระแทกนะคะทุกคน ถ้าจะให้ดีกว่านี้น่าจะมีแผ่นรองกันกระแทกด้วยนะคะ จะทำให้เครื่องสำอางมาในสภาพที่เรียบร้อยกว่านี้นะคะ สายรุ้งก็จัดเซตใหม่ค่ะ บริเวณ รอบๆกล่องนะคะ ก็เรียบร้อยดีค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ หรือพังนะคะ เซตนี้เป็นเครื่องสำอางของ hengfang นะคะ น่าจะมาจากประเทศจีนค่ะทุกคน ตรวจสภาพของกล่องเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันค่ะ เซตบล็อกกล่องนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยลิปสติกนะคะ บี บี ครีม มาสคาร่า ดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็อายไลเนอร์ อายแชโดว์แต่งตาค่ะ แล้วก็ blush on ปัดแก้มนะคะทุกคน ลิปสติกมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะคะ ห้า แท่งค่ะ มี บี บี ครีมหลอดใหญ่เลยนะคะ มาสคาร่า ดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็อายไลเนอร์ อันนี้เป็นอายแชโดว์แต่งเปลือกตานะคะ แล้วก็ blush on ปัดแก้มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ลิปสติกก็จะเป็นแบบไล่โทนสีมานะคะ โทนจะออกเป็นโทนน้ำตาลนะคะ แท่งนี้เป็นสียังไงเดี๋ยวเพื่อนๆมาชมพร้อมๆกันค่ะ อันนี้คือความยาวของลิปสติกนะคะ ก็ยาวอยู่นะ น่าจะใช้ได้นานเลยล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวลุงสวอตให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่าสีสันเป็นยังไงบ้าง อืม สีสวยค่ะ สัมผัสของเนื้อของลิปสติกนะคะ ก็จะเป็นแบบออกเป็นเนื้อซาตินนะคะ ละมุนละมุนนุ่มค่ะทุกคน ผิวสัมผัสดีมากค่ะ ไม่ระคายเคืองนะคะ แล้วก็ไม่หยาบเกินไปนะคะ เป็นเนื้อซาตินค่ะ กึ่ง matte ด้วยค่ะทุกคนแท่งที่สองค่ะ สวอตให้เพื่อนๆชมค่ะเฉดสีน้ำตาลก็จะเริ่มเข้มขึ้นนิดนึงค่ะ เหมือนเป็นการไล่โทนสีนะคะทุกคน จากน้ำตาลอ่อนนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปแท่งที่สามค่ะชอบเนื้อสัมผัสของลิปสติกนะคะ ละมุนค่ะ สีก็สม่ำเสมอดีนะคะ นุ่มค่ะทุกคน ออกเป็นเนื้อแบบซาตินกึ่ง matte นะคะ ไม่แห้งแล้วก็ไม่เยิ้มจนเกินไปนะคะ พอดีเลยค่ะทุกคน อันนี้แท่งที่สี่นะคะ สีก็จะเริ่มเข้มขึ้น น้ำตาลออกโทนเริ่มแดงแล้วนะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าสายฝอนะคะ เซตนี้น่าจะเหมาะนะคะ สวยค่ะ แท่งสุดท้ายนะคะ นี่จะออกแดงเลือดนกเลยนะคะทุกคน ออกเข้มเลยค่ะ แต่งหน้าสายฝอน่าจะสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับเซตนี้นะคะทุกคน ก็จะไล่โทน โทนสีตั้งแต่น้ำตาลอ่อนไปจนถึงน้ำตาลอมแดงนะคะทุกคน สวยค่ะทุกคน ค่ะ สวอตให้เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันนะคะ ใครชอบคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เซตนี้นะคะถูกใจค่ะ ต่อไปเรามาทดลองเอ่อ บี บีครีมกันนะคะ เต็มหลอดเลยค่ะทุกคน แน่นมากนะคะ เขาบรรจุมาให้แบบแน่นมากเต็มหลอดเลยนะคะ ปริมาณ สี่สิบ กรัมค่ะทุกคน จับดูจากหลอดแล้วเนี่ยแน่นมากค่ะทุกคนหนักเลยแหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีม บี บี กันนะคะ สีจะออกโทนขาวหน่อยนะคะ โอ้ เนื้อนุ่มละมุนเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสายรุ้งจะลองทาให้เพื่อนๆชมบนหลังมือนะคะ บี บี จะช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นกว่าผิวของเราอีกหนึ่งสเต็ปเลยนะคะ ขาวขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ดูจากหลังมือนะคะ เทียบจากสองฝั่งเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะขาวขึ้นหนึ่งสเต็ปเลยค่ะทุกคน ทำให้สว่างกระจ่างใสเลย ถ้าเราทาบนหน้าหน้าเราก็จะขาวขึ้นอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ ทำให้หน้าเราผ่องแล้วก็กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะทุกคน ว้าว ชอบจัง เนื้อละมุนดีนะคะ เนื้อบางเบาไม่เหนียวแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะคะ ออกกึ่งแมตต์ด้วยนะคะทุกคน ไม่แห้งแล้วก็ไม่เยิ้มจนเกินไปด้วย ต่อไปนะคะ อันนี้คือมาสคาร่านะคะ เป็นมาสคาร่าสีดำนะคะ ขนแปรงยาวค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทดลองขนแปรงกันดูนะคะ ขนแปรงก็จะไม่แข็งนะคะ แล้วก็ไม่นุ่มจนเกินไปพอดีค่ะ เนี่ยค่ะ ทำให้เวลาเราปัดน่าจะเรียงเส้นดีเลยนะคะทุกคน เช็ดออกง่ายอยู่นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ สีน้ำตาลนะคะ จะมีสองด้านนะคะ ด้านนี้จะเป็นแปรงปัดขนนะคะ เขียนขนคิ้วนะคะ แปรงปัดขนคิ้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นดินสอค่ะ โอ้ เป็นแบบหมุนนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่ลงให้ดูความยาวของดินสอเขียนคิ้วนะคะ โอ้โห ให้มายาวอยู่นะคะ น่าจะใช้ได้นานอยู่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคน ใส่ลงทดลองเขียนนะคะ ดูเนื้อสัมผัสของดินสอเขียนคิ้วนะคะ เนื้อดินสอก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ อยู่ในระดับปานกลางค่ะ ไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ นุ่มลื่นแล้วเขียนง่ายดีค่ะทุกคน ให้สีน้ำตาลที่แบบว่าเป็นธรรมชาติมากนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบขนแปรงนะคะสำหรับปัดขนคิ้วให้เรียงสวยนะคะ มีสองด้านแบบนี้ค่ะสำหรับดินสอเขียนคิ้วนะคะ อันนี้ก็คืออายไลเนอร์ค่ะทุกคน ปลายพู่กันนะคะ ก็จะแหลมๆแบบนี้ค่ะ เป็นอายไลเนอร์สีดำค่ะทุกคนค่ะ ไว้เขียนขอบตานะคะ โอ้ ดินสอก็ไม่อ่อนจนเกินไปค่ะ เขียนง่ายนะคะ อายไลเนอร์เขียนง่ายนะคะ เป็นพู่กันที่แบบแน่นแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ผิวสัมผัสดีค่ะ เขียนง่ายคมชัดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อายแชโดว์นะคะสำหรับแต่งเปลือกตากันบ้างค่ะ เป็นตลับสวยนะคะ แล้วก็ สีสันนะคะ ออกโทนสีน้ำตาลนะคะ แต่งตาได้แบบธรรมชาติสำหรับใครที่ชอบแต่งสไตล์ธรรมชาติธรรมชาตินะคะ หรือว่าจะแต่งเข้มๆหน่อยสายฝอก็น่าจะเหมาะเลยนะคะสำหรับเซตนี้ แต่ว่าไม่มี พู่กันนะคะสำหรับ ปัดบัชอายแชโดว์นะให้เรานะคะ ปริมาณแน่นจุใจเลยค่ะ ทั้งหมด เก้า เก้า โทนสีนะคะ แล้วก็ให้บัชออนมาค่ะ อันนี้จะเป็นสีออกสีแดงนะคะทุกคน โอ้ให้แปรงอันเล็กๆน่ารักแบบนี้มาด้วยค่ะ เสียดายจัง อายแชโดว์ไม่มีแปรงมาให้นะคะ แต่บัชออนมีแปรงอันเล็กๆมาให้ค่ะทุกคน ใส่ลุงลองปัดให้เพื่อนๆชมค่ะ สีก็ออกจะ ออกสีแดงนะคะ ถ้าใคร ชอบแดงหน่อยก็น่าจะปัดเพิ่ม ใครชอบอ่อนๆก็ปัดบางๆแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็คือ gift set box นะคะที่สายรุ้งได้สั่งมาในวันนี้นะคะ ของ hengfang นะคะทุกคน
ค่ะ และนี่ก็เป็น gift box นะคะที่ลุงได้สั่งมานะคะ แล้วว่าก็ได้แกะกล่องให้เพื่อนๆชมกันแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ และลุงก็ได้ใช้เซตนี้นะคะ ในการแต่งหน้าในวันนี้ด้วยนะคะ ทุกคน เป็นไงคะ สวยมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ gift set กล่องนี้นะคะ ถูกใจนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ อยู่บนใบหน้าของลุงแล้วในในเซตนี้นะคะ ทุกคน ประทับใจแล้วก็ชอบมากๆเลย ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Sairung Family Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ